สวัสดีค่ะ
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back
เซตที่ดิวชอบเป็นพิเศษน่าจะเป็นเซตแรกๆอะค่ะ ประมาณสามชุดแรก เพราะว่ามันค่อนข้างมันค่อนข้างเซ็กซี่แล้วก็ยังมีความใสยังมีความแบบคือโทนสีด้วยโทนสีด้วยค่อนข้างน่ารักอะไรเงี้ยหรือปกติแล้วคือตัวเองเป็นคนแต่งตัวค่อนข้างเป็นโทนสีดำเยอะ แล้วก็ทาปากสีแดงบ่อย ก็เลยชินแล้วกับลุคที่สองมากกว่า
We're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be
เขาไม่เคยมองว่าตัวเองเซ็กซี่เท่าไหร่เลยค่ะ เป็นคนตัวเล็กๆ แล้วก็แบบไม่ไม่ไม่ได้เป็นแบบผู้หญิงเซ็กซี่ที่แบบมี sex appeal เยอะอะไรขนาดนั้น เวลาที่ดิวคิดว่าตัวเองเซ็กซี่น่าจะเป็นเวลาที่ดิวใส่กางเกงขาสั้น หรือใส่กระโปรงสั้นๆ เพราะว่าขาดิวน่าจะเป็นจุดเด่นมากกว่าส่วนอื่นๆนะดิวว่า
I think I'll chew it.
คงน่าจะได้คงน่าจะได้ชมละครค่ะ เป็นละครของช่องสามค่ะ เร็วๆนี้ค่ะ
I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the
ค่ะยังไงก็ฝากผลงานเกี่ยวกับด้านการแสดงแล้วกันนะคะ อาจจะมีมาให้ชมเร็วๆนี้ค่ะ น่าจะเป็นละครทางช่องสามค่ะ ขอบคุณค่ะ
How much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.